พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 24 ตุลาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณฟอร่า สากะเทวันศรีลังกา ในหัวข้อเรื่องเป็นดั่งพ่อแม่ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึง 6 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 71 ข้อ 6 ข้าพระองค์พึ่งพระองค์ตั้งแต่กำเนิด พระองค์ทรงเป็นผู้นำข้าพระองค์มาจากครรภ์มารดาข้าพระองค์ ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์เสมอ คุณฟอร่า สากะเทวัน เป็นพยานว่า
ครอบครัวของเรามีขนาดใหญ่ ดิฉันเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องทั้งหมด6คน เป็นหญิง3คน และชาย3คน ดิฉันเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก พี่ชายและพี่สาวเป็นคนเลี้ยงดูดิฉัน หลังจากคุณแม่ของดิฉันเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ดิฉันรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่สุด ดิฉันมักจะร้องไห้โดยคิดว่าดิฉันจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม พระเยซูทรงรับดิฉันไว้ ไม่มีใครรักดิฉันเหมือนพระองค์ ดิฉันได้รับกำลังใจจากพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 23 ซึ่งคุณแม่มักจะท่องพระคัมภีร์ตอนนี้ให้ฟัง เมื่อดิฉันจับมือท่าน และเดินไปด้วยกัน หรือเมื่อดิฉันพาคุณแม่ไปโรงพยาบาล ตอนนี้ดิฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดิฉันมีครอบครัว มีอาชีพ และมีชีวิตอิสระ พระคัมภีร์สดุดีบทที่ 23 ที่คุณแม่สอนไว้เมื่อยังเด็ก ยังคงปลอบประโลมใจ พระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้ดิฉันมีความหวังเมื่อเผชิญหน้ากับความเจ็บป่วย ความโศกเศร้า หรือความท้าทายอื่นๆ ขณะที่ดิฉันท่องพระคัมภีร์สดุดีจากความทรงจำ ความปิติยินดีและสันติสุข มีชัยเหนือความทุกข์ของดิฉัน ดิฉันเรียนรู้ที่จะมองหาพระเจ้า เมื่อต้องการความรักจากคุณแม่และคุณพ่อ ดิฉันรู้ว่าพระเจ้ารักและห่วงใยดิฉัน พระเจ้าสามารถปลอบโยนดิฉันเหมือนคุณพ่อและคุณแม่ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระคัมภีร์นำข้าพเจ้าไปสู่การเล้าโลมใจ เมื่อข้าพเจ้ารู้สึกอ้างว้าง และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่เป็นทุกข์จากการสูญเสียพ่อแม่ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงปลอบประโลมใจบุตรทั้งหลายของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงนำและความโปรดปรานที่มาจากพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ